มีต้นใหญ่ๆสวยมากค่ะ ดอกโพงคามจ้า พอได้แย่งอยู่ด้วยค่ะนี่ มันทางสะท้อนแสงเนาะ สะท้อนเข้ากับแสงตะเวน เออเบิ่งทางนี้จึงเห็น พวงคามสวยๆ แต่ไม่ออกดอกขนาด อยู่ไร่ก็มีแต่ไม่ออกดอกขนาดนี้ อันนี้มัน ออกใส่หน้าหนาวคือจั่งใดล่ะคะนี่ ออกหลายๆพี่น่ะ พี่ เลาะแห้งเลาะหูก็มีค่ะนี่ เต็มต้นเลยค่ะคุณ ฟังทั้งในหูก็มี เต็มต้นเลย คุณน่ะ เพิ่นออกดอกงาม <laughs> เข้าอีกแล้วบ่คะ เอ้ยเย็นลมหนาวเริ่มออกแล้วเด้อค่ะ คุณเลไลบ้านเราลมหนาวออกแล้ว อยู่เมืองนอกคือสิหนาวตลอดเนาะค่ะเนาะ บ้านเรามันร้อนเป็นบ้านเมืองร้อนเนาะ บ้านเมืองร้อน เห็นหน้าหนาวมาที่กะ ดีใจพากันได้ใส่เสื้อกันหนาว โอ้เนาะย่าต๋อมมาซะจ้า พี่มันอันคือยาวๆบ่มีซุ้มให้ไหม ดอกเพิ่นสุดแล้วก็สิตัดแต่งใหม่สิหาแนวมาเฮ็ดซุ้มอยู่ มันงามเลยยังวะมันมักคือพวงมาลัยเนาะ มันพวงมาลัยเลย สีม่วง สีม่วงอ่อนๆ หรือสีข้ามหรือสีม่วงเบิ่งก็ว่าสีม่วงนั่นล่ะนี่ค่ะนี่ สีม่วง ขอบคุณคุณเลไลนะคะ อีก4 นาทีค่ะ 3-4 นาทีก็จะลงแล้วล่ะ เอาพ่อได้อันคลิปส่งเพิ่นค่ะนี่ คลิปยาวไม่ได้ส่งวันนี้ส่งแต่คลิปสั้นโอ้ยเนาะมันสะท้อนแดดเนาะ ถ่ายทางใดจังสิเห็นเนาะ4 โมง ถ่ายทางนี้แหละจังเห็น เห็นเป็นสีม่วงไหมคะคุณเลไล <laughs> เบิ่งอันคุณเลไลมื้อนั้นที่คุณเลไลเต้นน่ะ เต้นใส่เพลงน่ะไฟดับปะ <laughs> เน็ตหมุนติ้วๆเบิ่งบ่ได้โอ้จะแม่นเนาะสนอก ก็เลยไฟดับตั้ง30 นาที ก็เลยเอามาค่ะ ไม่ได้ดูจบ ไม่ได้ดูให้จบเลย มีแต่พวงใหญ่ๆเลยที่ฝรั่งเศสก็เริ่มหนาวแล้วค่ะวันนี้ปารีส8 องศาโอ้ ของเลไม่ค่อยลงคลิป อันนี้ลงคลิปมาแล้วค่ะบ่ได้ไลฟ์ยาวค่ะนะไลฟ์สั้นๆ พอได้ส่งอันไฮไลท์ นี่ตัวนี้ ขอบคุณค่ะย่าต๋อมที่แวะมาให้กำลังใจ ค่ะ ขอบคุณเหมือนกันนะคะ มันขึ้นพร้อมกันหลายคนก็จักสิไปทางใดเนาะค่ะเนาะเอาตามสะดวกสบายนั่นล่ะ บ่ทิ่มกันดอกค่ะ <laughs> นานๆไปทีก็ไปเหมือนเดิมค่ะ คิดถึงเหมือนเดิม คิดฮอดกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ใครว่างก็ไปใครไม่ว่างก็ไม่ได้ไป บางเทื่อก็ขึ้นพร้อมกันเป็น10พู้นน่ะ ก็เลือกเอาแค่บ้านสองบ้าน ไปได้ส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะโทรศัพท์ก็มีไม่เยอะเนาะ มีโทรศัพท์สองอัน เข้าใจค่ะย่าต๋อมเนาะเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ เข้าใจกัน ถ้าขึ้นไม่ตรงเพื่อนเราก็ ไปให้จนจบได้ เพื่อนขึ้นก็ต้องแบ่งเวลาแบ่งให้กันคนละนิดคนละหน่อย คนละ10 นาที15 นาทีก็ได้หลายอยู่ดอกเนาะ ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ